น้ำมัน power ใช้ไม่ได้ ดูอย่างไร เปลี่ยนตอนไหนดี วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ เมื่อมีการใช้ระบบ power ไปสักระยะหนึ่ง น้ำมัน power ที่ถูกใช้งานจะค่อยๆ ลดประสิทธิภาพลงเรื่อยๆ หรือค่อยๆ เสื่อมสภาพที่เกิดจากการใช้งานภายใต้แรงดันสูง และหล่อลื่นชิ้นส่วน รวมทั้งมีอุณหภูมิสูงในขณะใช้งาน และเมื่อน้ำมัน power เสื่อมสภาพใช้งานไม่ได้ ให้ดูจากสีของน้ำมัน power ถ้าสีของน้ำมันเกิดการเปลี่ยนสี หรือมีการไหม้กลายเป็นสีดำคล้ำไม่แดงสด หรือถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆ น้ำมัน power ก็จะค่อยๆ เสื่อมสภาพไปเองได้เช่นกัน ซึ่งความหนืดของน้ำมันจะลดลง และมีสีที่ใสขึ้น ไม่ควรใช้งานต่อไปครับ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power ทุกๆ 40,000 กิโลเมตร หรือทุก 2 ปี ตามระยะที่ผู้ผลิตกำหนดครับ และควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power ทันที เมื่อสีของน้ำมัน power เปลี่ยนสีครับ รวมทั้งเมื่อมีการซ่อมแซมเกี่ยวกับระบบ power ก็ควรทำการเปลี่ยนด้วยเช่นกัน ถึงแม้จะยังไม่ถึงระยะที่กำหนดไว้แล้วก็ตาม นอกจากนี้ยังคงต้องตรวจสอบระดับของน้ำมัน power ให้อยู่ในระดับให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบว่าน้ำมัน power ไม่รั่ว และยังคงทำงานได้ตามปกติครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระดีๆ ที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราได้ในทุกช่องทางนะครับ นึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ